ร้านกาแฟแมวแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่กลางเมืองสงบ
ว้าว ชาไทยอร่อยจังเลย
โซลาชิบะ มีสารสำคัญมาจากประชาชน ฝากไปถึงชายแดนด้วยเนาะ ชายแดนเหรอ อืม สารสำคัญมากเลยนะเนี่ย ชิบะ ไปกันเถอะ
สารนี้ลายเซ็นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว คุณนายต้นไม้ฝากมาส่งให้น่ะ
ฮะฮะโซล่านายตัวหนักไปปะเนี่ย
เธอนั่นแหละนักข้ามสะพานนี้แล้วเดินไปอีกหน่อย เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วยัง ขอพักแป๊บนะ
ให้ห้านาที แผนที่บอกว่าเราใกล้จะถึงแล้ว
หู นกพวกนี้เป็นนกส่งสารด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เราถึงแล้ว อยู่ตรงนั้นก่อน นี่คือพื้นที่ห่วงห้าม จะไปไหนกัน
พวกเรามาส่งสารงับ
ส่งสารเหรอ พวกเราส่งสารกันทางวิทยุ ทุกคนมาจับตัวก่อนเร็ว
ไม่ใช่นะ
นี่คือสารจากประชาชนครับท่าน ได้โปรดเปิดอ่านดูก่อนครับ จากประชาชนงั้นเหรอ ใช่ครับ พวกเขาบอกให้ส่งถึงทหารทุกคน ไหนดูสิ และสารที่ส่งถึงทหารนั้น มีลายเซ็นเต็มไปหมดเลย มันเขียนว่า ทหารไทยต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัย นี่เป็นภารกิจจากประชาชน มีคนเฝ้ารอพวกเรามากกว่าที่คิดไว้อีกเหรอวะเนี่ย
นี่ไง หนูวาดรูปครอบครัวเราอยู่ด้วยกันครบเลย
เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหกปฏิบัติการตอบโต้ทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นศัตรู
ที่รักคุณต้องกลับมาให้ได้นะ
พวกเราจะกลับบ้านให้ได้ เอ็งต้องกลับไปกับข้า ทำไมเอ็งมองข้าแปลกๆนะ เราหมดหน้าที่แล้ว กลับบ้านกันเถอะ
เหนื่อยมากเลย แต่คุ้มนะ ว่าไหมโซละ
ใช่แล้ว เราต้องให้พวกเขารู้ว่ามีคนรออยู่ จากหัวใจของประชาชน ขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย